ลุงอ่ะเขาลง Guinness World เลยนะไม่มีใครทำได้แบบลุงอ่ะลุงทำได้อยู่คนเดียว
อ่า จังหวะล้างหน้านี่คือแบบ
อันนี้รีวิวยันกระดูก
เออกำลังจะพูดมันไม่ไปน่องเลยเนี่ย
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยบอกต่อนะครับวันนี้เรามาอร่อยไกลเลยถึงเชียงใหม่ฮะบอลจะพาทุกคนนะครับผมไปรู้จักกับไก่ทอดนายขันหรือไก่ทอดมือเหล็กเคยเห็นกันไหมที่ลุงอ่ะเอามือลงกระทะอยากรู้แล้วตามบอลมาเลยฮะเดี๋ยวขึ้นรถแดงนะฮะแล้วเดี๋ยวเรียกพี่เขาถอยหลังไปนะฮะนี่เราถึงแล้วเราอยู่กับลุงขันแล้วนะฮะสวัสดีครับลุงขัน
สวัสดีครับ
นี่ขอดูมือนะมือก็เหมือนเรานะแต่ทำไมทนความร้อนได้
ครับถ้าธรรมดาแต่มันไม่มีรูขุมขนนะผมไม่ไม่ลื่นไม่ไม่มีเหงื่อเป็นจับดูผมก่อน
จับ
ไม่มีเหงื่ออันนี้แห้งแห้ง
เอ้ยใช่แล้วก็สักๆหน่อย
ครับ ไม่มีไม่มีรูขุมขนนะ
ลองชิมดูได้นะไม่ใช่นะนั่นไก่เดี๋ยวเราไปดูลุงทอดไก่กันเลยดีกว่าครับอยากรู้ว่ามือเหล็กจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวเชิญเลยครับเดี๋ยวผม
ลุงบอกว่าตัวแป้งของลุงนะฮะจะใส่ใบมะกรูดตะไคร้อ่าก็เป็นสูตรสมุนไพร
ครับ
ไม่ใส่สีอะไรเลยทอดไก่ออกมาสีก็จะเข้มๆหน่อยอย่างนี้รอนานไหมครับลุงกว่าจะ
ไม่ใช่สีไม่มี เดี๋ยว เดี๋ยวประมาณสักไม่ถึงห้านาที
เราจะรู้ได้ไงว่ามันพร้อมทอดละ
ต้องเอาเอามือมาใส่ให้ อะไรไม่ไม่ไม่นะ
ตอนนี้ต้องแหย่ให้มันไม่ติดกันก่อนแต่ว่าถ้าหมูสุกแล้วเดี๋ยวใช้มือหยิบแล้วเอาขึ้น
ใช่ใช่ถูกต้อง
เออได้ล่าสุดเพิ่งไปดูลุงนี่ออก Super Hundred มา
อ๋อ
ใช่ไหมเพิ่งไปดูเลยใช่
อ๋อ เออนี่ใครก็ทำได้ครับ
ทำไม่ได้ฮะ
ผัดทุกอย่างด้วยมือเปล่าได้หมดผัดทุกอย่างผัดคะน้าผัดอะไรได้หมด
มือ
มือ
ลุงบอกว่าผัดซีอิ๊วผัดคะน้าผัดข้าวผัดใช้มือผัดหมดเลย
ผัด เห็นแล้วนะเก็บได้นะ นั่น
แค่นี้ก็จะตายแล้วลงไปนี่คือร้องอ่ะดิ้นแน่นอน อันนี้กี่กี่องศาลุงประมาณ
เกือบสองร้อยแล้วครับ
เกือบสองร้อย หลังจากเราดูโชว์ของลุงไก่ดูโชว์เลย
ดูโชว์เลยเหรอ
คือเมื่อกี้ใช้คำว่าโชว์ได้เลยนะเว้ย
หลัง จริงๆมาเดี๋ยวบอลชิมไก่เลยดีกว่าครับกินน่องก่อนเอ้ยไป
ปีก
ชิมปีกบอกน่อง
เนี่ยโหดูดิความกรอบอะไรเอ่ยนู่นนี่นั่น หนังกรอบมากเนื้อนุ่มหอมกลิ่นสมุนไพร จากตะไคร้กับใบมะกรูดมากๆแล้วก็มีรสชาติเค็มๆแล้วเผ็ดปลายๆอืม เนื้อดีมาก อืมตกกับข้าวเหนียว อืม อร่อยอ่ะอร่อยจริงๆไม่ได้โม้นะ
อืม มันมันกรอบเลยนะ
อืมมันกรอบมากเพราะลุงใช้น้ำมันท่วมเวลาทอดอะไรกรอบๆต้องใช้น้ำมันท่วมใช่ไหม
อืม
แล้วแบบซอสที่ลุงหมักมามันเข้าเนื้อทำให้แบบหอมสมุนไพรมากจริงๆต่อด้วยน่องเล็กที่เราฉีกไว้ มันต้องมีคำถามเนาะเวลากินไก่ทอดเนี่ยชอบกินส่วนไหน
เออ
เนี่ยเข้ามาเลยปีกเหมือนกัน
ปีก
เออปีกหมดอ่ะเราอยู่ทีมเดียวกันได้
ไม่ได้เพราะว่าแย่งกัน
เอาน่อง เอาน่องไปแลก
อ๋อเออว่ะไม่ได้เพราะเราแย่งกัน
อันนี้รีวิวยันกระดูก
เออการจะพูดมันไม่ไปน่องเลยเนี่ย
ทีละอย่างดิ
จริงจังอ่ะ
เขาต้องกินเกลี้ยงอ่ะ
เออลุงไม่มีน้ำจิ้มเนาะ
อืม ไม่ต้อง
ไม่ต้องเลยเหรอ
ไม่ต้องอย่างที่บอลบอกมันมีความแบบหอมสมุนไพรแล้วก็รสชาติที่ไก่ที่ลุงหมักอ่ะ
อ่าฮะ
อืมมันมีรสชาติในตัวอยู่แล้วอืม
อ่า
โอ้โหทีนี้ตายแน่นอนแม้ว่ามันจะเป็นน่องก็ตามแต่ว่าคือตัวแป้งอ่ะใครๆก็ชอบป้ากรอบๆอ่ะ สุดว่า ชอบกินปีกกันใช่ปะ
อ่า
เอาไปเลย
แสดงว่าน่องดีกว่าถ้าอย่างเงี้ย
เฮ้ยแบ่งอย่างนี้เหรอ
แบ่งนี้เลยมาอ่ะ เมื่อกี้เห็นปะตอนลุงทอดน่องอ่ะสองรอบ
ค่อยๆเดินอ่ะนะลุงค่อยๆเดินอ่ะ
คนละทอด
<laughs>
ทอดน่องไก่ก็ได้อะ
อ่า
คือลุงอ่ะทอดสองรอบเพราะฉะนั้นความกรอบมันจะทวีคูณดูดิ
ใช่
กรอบทุกอนู ความ in love มากเลยน่องดี เออพูดถึงลุงอ่ะแบบเขาลง Guinness World เลยนะพี่บอล
เหรอ
อืมก็ลอง search ลองอะไรดูไม่มีใครทำได้แบบลุงอ่ะลุงทำได้อยู่คนเดียว
อ่า จังหวะล้างหน้านี่คือแบบช็อกเมื่อกี้มีเกาหลี
คนเกาหลีช็อก
เกาหลีมาใช่ป่ะบอกเทบอเทบอร้อยสุดยอด
ไก่คำข้าวเหนียวคำลูกคนจีนจริงวะเนี่ย
คำ ทำไมอ่ะ
โอ้โหดูปั้นข้าวเหนียวด้วยโอ้โห
พี่เลี้ยงเลี้ยงมากินส้มตำปูปลาร้าตั้งแต่เด็กอยากได้ส้มตำปูปลาร้าไหม
อ๋อ
เมื่อกี้เราจะไปท้าลุงบอกว่าลุงแบบเอามือแช่ในกระทะได้กี่นาน
กี่นาน
กี่นานก็เหมือนแบบนานแค่ไหนแต่ว่าไม่เอาดีกว่าเพราะว่าแค่นี้ลุงก็น่าจะร้อนแล้ว
ไม่แต่เราจำเวลาไว้
จริงแล้วเนี่ย
จริงตอนที่ลุงเอาเอาไก่ทอดอ่ะขึ้นขึ้นอ่ะเราลองจับเวลาไว้ลุงอยู่ได้หนึ่งนาที
อืม อืม เดี๋ยวเราชิมหมูกันครับ หมูสามชั้นมั้ง ตัวซอสลุงจะใช้ตัวเดียวกันหมดเลย
อืม
ตัวแป้งก็ตัวเดียวกัน แต่ว่าเหมือนพี่แอมลูกสาวลุงอ่ะบอกว่ามันมีอีกแบบหนึ่งด้วยที่เป็นสีอ่อนกว่านี้ก็คือรสชาติจะไม่เผ็ดเท่านี้อืม
อืม
แต่ตัวเรากินเราก็ไม่รู้สึกเผ็ดนะ รู้สึกโอเคแบบรสชาติมันกลมกล่อมโดยไม่จำเป็นต้องจิ้มน้ำจิ้มเลย อืม หมูทอดเขาก็อร่อยนะ
แห้งๆปะ
ใช่มันแห้งมันแบบมันไม่เยอะอ่ะ ส่วนตัวบอลชอบ พี่บอลกับพี่ทิงไม่ชอบหรอก เพราะว่าชอบกินมันของมันเนี่ย เห็นว่า layer มันอ่ะ
ไม่มี
จะแทบไม่มีมันแทรกเลย มีแต่เนื้อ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  อืม ปกติอ่ะลุงขันนะไม่ได้ขายอยู่ตรงนี้นะ ขายอยู่ตรงหลังมอชอ ซึ่งตรงนี้จะเป็นร้านของลูกสาว เดี๋ยวเข้าไปตามในเฟซเฟซบุ๊กอะไรก็ได้ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ หรือว่าถ้าสมมุติว่าใครอ่ะสนใจมาก็ search ก็ได้ ไก่ทอดนายขันมือเหล็ก เจอเลย
อืม
ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ว่าเราจะไปอร่อยที่ไหน เดี๋ยวมาบอกนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ แล้วก็ฝากลุงขันด้วยฮะ สุดยอดจริงๆ ไป
อย่าลืมนะครับถ้ามาเชียงใหม่ก็ช่วยมาอุดหนุนไก่ทอดมิสเตอร์ขันด้วยนะครับ เชิญครับ บ๊ายบาย